สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวการใช้งาน ขายึดกระจกนะครับ เป็นตัวยึดแบบซิลิโคนนะ ตัวนี้ก็ใช้ง่ายๆนะครับ อันนี้ดู หลายคนยังงงนะครับ ว่าสงสัยว่ามันแปะยังไงนะครับ จริงๆมันแปะได้ ง่ายมากเลยครับ
คนด้วย
นี่ติดแค่นี้ อยู่แล้ว เวลามาติดกับรถก็ง่ายๆนะครับ ตัวนี้มันจะมีตัว ขาดูดกระจกนะครับ แล้วก็ อยู่ในท่านี้ก่อน แล้วก็ติดเข้าไป ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็ปรับขาให้ ได้องศาตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าให้ดีก็ปรับให้มันแหงนขึ้นนิดนึงนะครับ มันจะได้เกาะ กับ ตัวดูดของเราดี เดี๋ยวผมจะลองดูนี่ว่า เนี่ยถ้ารถวิ่งไปเนี่ยสะเทือนเนี่ย มันจะหลุดไหม ลองสะเทือนดูนะครับ ลองเขย่าดู ปึ๊บโอ้ยค่อนข้างเหนียวเลยนะครับเนี่ย หนึบทีเดียว ปึ๊บแปะอย่างนี้แปะอย่างนี้ก็ได้นะครับ แปะอย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้า เวลาวิ่งเนี่ยผมว่าถ้าแปะ เนื้อที่เต็มๆอย่างเงี้ย มันน่าจะ ยึดได้ดีกว่านะ โอเคครับหมดแล้วครับ